ใส่มึงหน่วยมันปาดเนี่ยนะเนี่ย
เฮ้ยก็รัก ก็รัก
หันมาหันมาหันมา
กับแห้งไว้น้ำ
มันมีถุงมือแต่
บ่
นี่มาก็รัดสดๆจากต้นครับโอ้ยเปียกมึงโอ้ไปเดี๋ยวถุงมือมาเนาะ
เออ
นี่พี่น้องเอ้ย ทีนี้หนามจังหน่อยเด้อล้มสีแห้งมือนี่
ผมแห้ง
บรรยากาศ ด้านข้างเป็นทงไฮทงนาครับ
ไปหาถนนพุ่นน่ะ แล้วก็ตีนเหยียบพัด
นี่ใส่หลัต้นนี่ต้นนะเห็นบ่เนี่ยหน่วยน้ำหนามเนี่ยครับ นี่กำลังเก็บโอ้หลายคัก
พี่โคแท้ของมือบอมา
<laughs> แม่นนี่เนาะ โอ้บ่ได้ถุงมือมา
กินแกงหมดแล้ว
คุณแม่นหมดเดี๋ยวพาไทยให้มึงพี่น้องเอ้ย
ตีนเหยียบก็ได้
เอาลงไป
นั่นน่ะปาดไอ้เอ้ยบานเฮาโลจักบาทเนี่ย
โลละ3 บาท
เว้ยคัก
ขึ้นดิ ฝันดู
เอาอีตัวไม่ใช่คนละ
อีหลีแนวงานกาชาดอ่ะ
โลละ
แม่นหมดเนี่ยครับมึง พี่พูน เดี๋ยวขึ้นไปเก็บก่อน มันหลุดออกจากโบกก็มี
ตอนที่รู้ดูจากบกนะ
นี่พี่น้องครับ
ทีมดัก
มันสิเป็นหนามเนาะ นี่มึงโอ้ยเพีย วันหยุดชูซอกครับมาเก็บเการัดกัน นี่ครับตั้งใจไว้โดนแล้วเนาะ ถ้าไปเฮ็ดงานหุ่นพี่น้องไปเฮ็ดงานเห็นต้นเการัด มันนี่มีโอกาสวันหยุด
ปักเบิ่งก่อนว่าดีวะ
ก็เลยมาครับพี่น้องครับ
ดี ดีแน่นทั้งดีอยู่นะ
จังไปเลือกเอาอยู่พุ่นก็ได้ เอ้ยเอาไอ้ <laughs> เหยียบบ่
ทีมไปกง
กินเลยบ่ เดี๋ยวผมจะไปเก็บใส่เดี๋ยว พาพี่น้องมึงบรรยากาศต้นเการัดกัน
เห็นกันหมดแล้วนะ
<laughs> ทางบ้านมาเคยเห็นนี่ โอ้หนามบัวหนามแข็งตัวนี้ไหม ไม่ได้เอาถุงมือมา
เนี่ย ฮะ
นี่กินได้เด้อพี่น้อง บรรยากาศ
ย่อยนะอยู่ไหนนะ
นี่ต้นนั่น
บ่นายมันแห้งแล้ว
หมุนโล้นออกไปถนนก็มีพี่น้อง
น้อยอย่าบอกหน่อยเบิ้ง
เดี๋ยวมันหมดเฮากว่ากินไม่ได้
เดี๋ยวนี้นะ
หนาว
เดี๋ยวรอชมผลงานช่วงสุดท้ายครับว่าที่ได้หลายปานใดเนาะ
โอ้มันคือจังหอยเม็ด
<laughs> ถุงมือบ่ได้เอามาพี่น้อง มา อ้วนอ่ะ อ๋อถุยออกไอ้ถุยออกถุยออก โอ้ นี่ เการัด
ก็รักเก่ามัดขึ้น
ได้หลายเติบแล้วดิพี่น้อง ได้เป็นรู้แล้วดิมึงกันนะมึงกันนะ
กินรักเก่ามัดขึ้น
ยามไส้กันนะ ยามไส้กันนะหลายๆไปเพีย คนน่ะเการัด คนน่ะคนน่ะคนน่ะ ทางพุ่นเนี่ยทั้งถึงเอาไปเก็บอยู่พูด แม่นหมดครับพี่น้องมึงน้ำขางทางมันล้น
มาถึงหมดไง
เดี๋ยวไปเก็บต่ออีกครับ วันว่างๆเกาหลีใต้ครับผมวันหยุด เทศกาลเพิ่นกันเลย อย่างมากินบรรยากาศเก็บเการัดไปน้ำครับพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยมึงว่าจะได้หลายปานไหนนะครับ ข้างด้านข้างเป็นทงไฮทงนาครับพี่น้องครับเขาเพิ่นสิได้เกี่ยวหรอ ทางนี้เป็นเขากำเลย แดดลมล้มตก บรรยากาศบ่าวนนท์อยู่ทางพูนล่ะครับพุ่นเราตีนเขาทางพุ่นครับที่พักยางออกมาน้ำ ไห้น้ำมานี่ รอบข้างมีแต่ภูเขาเดี๋ยวไปยางเก็บเการัดต่อกันครับ นี่ต้นนะนี่ต้นมึงต้น นี่หน่วย กันหน่วยมัน นั่นแหละมันจะเป็นสีนี่ แต่ว่าน้ำนี่โอ้ปักมือเจ็บครับ มันเอาถุงมือมา ไปต่อฮะ ใส่ล่ะคนอ่ะ คนอ่ะ ไวๆอยู่คนอ่ะ หน่วยใหญ่บ่ตั้งเทิงอ่ะ พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทางเทิงนี่ตัวหน่วยใหญ่ ไม่ได้ปอกยากเลย โลนเต็มอยู่เห็ดไข่ก็มีบ่เนี่ย แม่มบ่เนี่ย เดี๋ยวเพื่อ หลายแต่ว่า ปอกบ่ได้ น้ำโอ้ ล่วงเลย เก็บเอาสีก็ได้หลายครับพี่น้องครับ บ้านเฮาไปซื้อเพิ่นก็แพง แม่นหมด ปลาครับ นี่ ขึ้นมาสูงมีแต่แนวเดียว เก็บมาน้อยล้วนนี่ละไอ้เอ้ย บ่ได้ถุงมือมัน บ่ได้ถุงมือมา น้ำปัก นี่มึง นี่น้อยหนึงเพียพูดน่ะเห็นบ่ นี่น้อยหมักใหญ่ ไอ้หมักใหญ่ไอ้มาใส่เนี่ย โอ้โหได้เครื่องถุงแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาสองถุงนี่ไอ้เหยียบน้อยนี่นะเนี่ย เนี่ย
มันงงมัน
กูออกแล้วไปมั้งคน สามในผมตัวไหน โอ้เสียบบ่ อยากว่าพี่น้องเดี๋ยวฝากไปให้ครับหัวดิ นี่
กินแค่นเถอะ
<laughs> เดี๋ยวสิกินเพื่อมาท่าน แม่นหมดเลย กินว่าน่ะ คนสองคนนี่ แม่นนางเฮ็ดหยังก็ได้เนี่ยได้บ่เนี่ย <laughs> อันนั้นก้นหยังกันน่ะปุ่นถุงโอโยบักใจหนึ่ง ไอ้คอย
ต้องดิ้นไปสายไฟนั่งซื่อๆก็ได้
<laughs> แก้ว โอ้ยเก็บเการัดครับพี่น้องครับ ปีหนึ่งอะเทียหนึ่ง
มันคือมะกอบ้านเฮาเหรอพี่น้อง
ยังบอกว่าบ่เกิดประทันดอก
มะกอน้อยใหญ่น้ำภูเขาจะเป็นสีละแต่บ้านนี้มันจะเป็นน้อยน้ำบ้านเฮาจะเป็นน้อยมะกอใหญ่
เออ
แต่กันได้ครบบ้าง
ไทยไหนไทยไหนเนี่ย
นี่
ไทยจังหวัดไหนบอกว่าฮะเอิ้นบอกว่า
มะกอไทยอุดรทหาร
ไทยอุดรหนองหานเนาะ บ่ฮู้จักดอกบอกว่าน่ะสารคามบ่ฮู้จัก
แล้วก็มันก็มี
เออคุณ นี่ล้วนเต็มเลย เอาใส่ เอาไปต้มไปหยังก่อนแน่เนาะ
สามคน
ใส่ทั้งเนี่ย
ค่อยผู้เดียวนั่นบนนั่นน่ะ
ใส่น่ะ ปาดโธ่ คัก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 
พอ กินหลายตดเหม็น
<laughs> ไป ซื้อกินหมดเป็นพันแล้วนี่เนี่ย คันซื้อกินน่ะ
ยังกับผู้บ่ะ
ไปจ้างไปอย่างแข้งบ่ดีน่ะ
ไปต่อพี่น้องครับ
แล้วมันจะไปลงไสเนี่ย
ได้ <laughs> คือได้นั่งท่านี้แล้ว หนามปักบ่
หนามตำตีน
โอ้ บาดหมดมือ มึงพี่น้องมึง พอแล้ว เอาพอกินพอ นี่ เการัดสดๆ จากต้นครับ โอ้
อ๋อ จะไปกินหลาย กินหลายมันจะตดใส่กันในห้องนะ
เออ พูดนะ เตรียมมากลาก เการัด นี่ครับ พูดนะ พูดนะ มึง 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 โอ้ย
มึงยุงกัดนี่เหรอ
<laughs> จ้ะ บรรยากาศ ตอนพอแล้วพี่น้อง เอาส่ำนี้ละมื้อนี้ หลายคักหลายแน่ บ่หมดง่าย